Honda Gold Wing Trike 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถทัวริ่ง 3 ล้อระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะขั้นสูงในการขับขี่ทางไกล รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาชื่อเสียงของตระกูล Gold Wing เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีการปรับปรุงทั้งในด้านเครื่องยนต์ เทคโนโลยี และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์นักขับที่ต้องการทั้งความหรูหราและความมั่นใจ เครื่องยนต์ของ Honda Gold Wing Trike 2026 ยังคงใช้ขุมพลังแบบ 6 สูบนอนขนาด 1,833 ซีซีที่มีชื่อเสียงด้านการทำงานที่ราบรื่น ทนทานและให้แรงบิดที่ต่อเนื่องเหมาะสำหรับการเดินทางไกลที่ต้องการกำลังสม่ำเสมอ การขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ DCT แบบ 7 สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวล ไม่สะดุดและยังมีโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับ ในด้านการควบคุมและระบบช่วงล่างไทรรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มั่นคงกว่ารถ 2 ล้อทั่วไป โดยมีโครงสร้างด้านหลังที่เสริมความแข็งแรง พร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับได้ เพื่อให้การขับขี่ทั้งบนทางตรงและโค้งเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบเบรก ABS และระบบควบคุมการทรงตัวถูกปรับจูนมาอย่างเหมาะสมเพื่อให้เหมาะกับโครงสร้าง 3 ล้อ การหยุดรถจึงมั่นใจได้แม้ในสภาพถนนเปียก อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Gold Wing Trike 2026 คือฟีเจอร์ด้านความสะดวกสบายที่ถูกจัดเต็ม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีพนักพิงสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร รองรับการนั่งทางไกลโดยไม่เมื่อยล้า ระบบปรับอากาศภายในเบาะช่วยให้การเดินทางสบายมากขึ้น รวมไปถึงกระจกบังลมที่สามารถปรับไฟฟ้าเพื่อลดแรงลมและเสียงรบกวนได้อย่างดี ในด้านเทคโนโลยี Honda Gold Wing Trike 2026 มาพร้อมจอแสดงผล TFT ขนาดใหญ่รองรับระบบนำทาง GPS การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้ผู้ขับสามารถใช้งานแผนที่ ฟังเพลงและรับสายโทรศัพท์ได้อย่างสะดวกโดยไม่ละสายตาจากถนน ระบบเสียงระดับพรีเมียมถูกติดตั้งมาให้จากโรงงาน ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงที่เหนือระดับ ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่น ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังและด้านข้างมีความจุเพียงพอสำหรับการเดินทางหลายวัน สามารถบรรทุกกระเป๋าเสื้อผ้าและอุปกรณ์ต่างๆ ได้ครบถ้วนพร้อมระบบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ในแง่ของดีไซน์ Honda Gold Wing Trike 2026 มีการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ต ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ทันสมัยเสริมด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและบอดี้ที่ดูมีมิติ สามารถสะกดทุกสายตาได้ทันทีที่ปรากฏบนถนน การเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งในส่วนของตัวถังและภายในห้องโดยสารสะท้อนถึงมาตรฐานของรถทัวริงระดับเรือธง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Honda Gold Wing Trike 2026 ถือว่าเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบเพราะนอกจากจะมีสมรรถนะที่ทรงพลังแล้วยังให้ความสะดวกสบายแบบรถยนต์ขนาดเล็ก การควบคุมง่ายกว่ารถ 2 ล้อเพราะโครงสร้าง 3 ล้อช่วยให้มั่นคงมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ขับที่ต้องการความมั่นใจ แต่ยังอยากสัมผัสบรรยากาศการขับขี่แบบมอเตอร์ไซค์ทัวริง ด้านความปลอดภัย Honda ไม่เคยละเลยโดยติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง TPMS ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า Trike 2026 มีการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับลดการปล่อยไอเสียให้สอดคล้องกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสากล การบำรุงรักษาก็ยังคงสะดวกเช่นเดิมเพราะโครงสร้างถูกออกแบบมาให้เข้าถึงจุดสำคัญได้ง่าย โดยสรุป Honda Gold Wing Trike 2026 เป็นรถทัวริ่ง 3 ล้อที่ตอบโจทย์นักขับที่ต้องการทั้งสมรรถนะ ความสะดวกสบายและความปลอดภัยในหนึ่งเดียวเหมาะสำหรับการเดินทางไกลในทุกสภาพถนน พร้อมฟีเจอร์ทันสมัยที่ช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินและมั่นใจตลอดการเดินทาง หากคุณต้องการติดตามรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งในด้านสเปค ฟีเจอร์และประสบการณ์จริงอย่าลืมกดติดตามช่อง Ck AutoReviews เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจจากเรา